สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทาขิเนยโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ บทสวดพาหุงมหากา พุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนะมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตสัพรติงโคลัมปนาลวกมะขมทัตยะขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคีลิงคชวลังอติมัทธปูตังทาวาคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตะขัตขามติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถะมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุกถาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐาหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติเมธิภกาธิพานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมะตัมทีหิตวานะเนกาวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคาเมยะนาโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานีนังปูเลตวาปาลมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานะละพันตเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สุขใจ รักษากายวาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทัง สัพพะเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข คาถาบูชา คาถาชินบัญชร ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอติกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายามาราชาโนทเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสัพเพปติตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจัทคิเนโกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสสโปเถโลมเหสีจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชโนลสาชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานา นาวาลสังยุตตาสตตาปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายรัชตุปัทวา อาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเลชีนาปัญชลามัชฌัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ คาถาบูชาพระศรีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรเทยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังภวันตุเม ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะนะโม พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณิมะมะพุทธัสสะสวโหม วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณิมามาพุทธัสสะสวโหมวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมณิมามาพุทธัสสะสวโหม คาถาบูชา พ่อปู่ชีวกะโกมารภัจ แพทย์ประจำตัวพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาธิภามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสีวันทามิ ปันทิโตสุเมธโสอโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาธิภามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสีวันทามิปันทิโตสุเมธโสอโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาธิภามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสีวันทามิปันทิโตสุเมธโสอโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะโกมรัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมรัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมรัจโจบูชายะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง คาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสัก คาถาบูชาพระพิฆเนศ โอมสีคเนสายะนะมหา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  โอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหา สาธุสาธุสาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกทุกท่านสาธุสาธุสาธุ